ถึงสันทิวถนแล้วก็เดินสบายนะครับ ไม่ได้ชันมาก เดินเลาะ ด้านข้างของสันเขาไปเรื่อยๆ จากสันลานสนนะตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยก ถ้าไปทางซ้ายนะครับ ก็จะไปที่แคมป์ของเรานะครับ แคมป์ของเราอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าตรงไปก็จะไปถ่าย วิวตรงหน้าผา แล้วก็จะมีทางเดินขึ้นไป ทางขวามืออีกนะ ไป ตรงจุดไอ้ ยอดแหลมๆนะที่เราเห็นจากด้านล่าง ก็เป็นยอดเขาโล่งนะครับ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ เป็นจุดชมวิวได้ ทางอาจจะไม่ชัดเจนแต่ก็ ไม่น่าหลง เดิน ดุ่มๆไปเลย จากลานสนนะเดินมาเนี่ยจะมีสามแยกนะ ถ้าขวามือนี่ก็จะขึ้นยอด แหลมๆที่เราเห็นด้านล่างนะ ยอดตรงนี้ แต่ถ้าซ้ายมือ เราจะไปที่แคมป์ ดอยหลวงตาก ข้างบน แต่เราจะนอนในหุบนะเห็นว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิว ยอดแหลมๆตรงนี้ก่อน ไปนั่งพักกินข้าวด้วย เดินมาประมาณ3 ชั่วโมง 50 นาทีนะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บน ยอดแหลมๆนะ ที่เห็นจากด้านล่างนะ ส่วนจุดหมายของเรานี่คือ ตรงนู้น นะข้างหลัง ชมวิวไปก่อน นั่งพักง่ายๆเนี่ย